สำนักงานสาธารณสุขจังหวัดร้อยเอ็ด ขอให้พี่น้องประชาชนระวังปัญหาสุขภาพจากฝุ่นละอองขนาดเล็ก PM 2.5 หรือฝุ่นจิ๋ว ปัญหาฝุ่นละอองขนาดเล็ก PM 2.5 อาจจะส่งผลให้ประชาชนในพื้นที่มีความเสี่ยงป่วยจาก 4 กลุ่มโรคได้แก่ 1. กลุ่มโรคหัวใจและหลอดเลือด เช่น เหนื่อยง่าย หัวใจเต้นเร็ว 2. กลุ่มโรคระบบทางเดินหายใจ เช่น คัดจมูก น้ำมูกไหล แสบจมูก และลำคอ 3. กลุ่มโรคผิวหนังอักเสบ เช่น อาการคันตามร่างกาย มีผื่นแดงตามร่างกาย และ 4. กลุ่มโรคตาอักเสบ เช่น อาการแสบหรือคันตา ตาแดง น้ำตาไหล และมองภาพไม่ค่อยชัด ทั้งนี้ประชาชนกลุ่มเสี่ยงได้แก่ กลุ่มเด็กเล็ก ผู้สูงอายุ หญิงตั้งครรภ์ ผู้ที่มีโรคประจำตัว เช่น โรคหัวใจ โรคหลอดเลือดสมอง โรคปอด หอบหืด ภูมิแพ้ เป็นต้น หากได้รับมลพิษจากหมอกควันเข้าสู่ร่างกาย อาจทำให้เกิดการเจ็บป่วย หรือมีผลกระทบต่อสุขภาพที่รุนแรงมากกว่าประชาชนทั่วไป หากมีอาการผิดปกติ ให้ไปพบแพทย์ที่สถานบริการสุขภาพใกล้บ้าน ขอให้ประชาชนในพื้นที่ยึดหลัก 3 ม ได้แก่ 1. ไม่เผา โดยขอความร่วมมือประชาชนและชุมชนให้หยุดการเผาไร่สวนและขยะต่างๆ 2. ไม่เสี่ยง โดยขอความร่วมมือประชาชนไม่ทำกิจกรรมกลางแจ้งเป็นเวลานาน ในช่วงที่มีค่าฝุ่นเกินมาตรฐาน หรือมีระดับที่จะส่งผลกระทบต่อสุขภาพ เพื่อลดความเสี่ยงในการสัมผัสหมอกควัน และ 3. ไม่ป่วย โดยการป้องกันตนเองในสถานการณ์หมอกควันรุนแรง และขอให้ประชาชนดูแลสุขภาพตนเอง กินอาหารที่มีประโยชน์ต่อร่างกายครบ 5 หมู่ โดยหลีกเลี่ยงอาหารหวาน มัน เค็ม ออกกำลังกายอย่างสม่ำเสมอ นอนหลับพักผ่อนให้เพียงพอ ด้วยความห่วงใยจากสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดร้อยเอ็ด